สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน แม่เกียงประกอบคอนโดแมวเสร็จแล้วสองคอนโดนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตา ซื้อคอนโดแมวนะคะ ให้แม่กิ่งไปซื้อมานะคะ แม่เกียงเพิ่งได้ประกอบอะนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไว้ให้เด็กๆ ไว้อันนี้ อันนี้คงจะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ให้เด็กกระโดดข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ อันนี้ก็คงไปให้ใบบุญนะคะ ให้กับใบบุญไว้ในห้องนะคะ ใบบุญจะได้ไว้นั่ง นั่งดูตรงหน้าต่างนะคะ จะได้ไม่ต้องเอา จะได้ไม่ต้องเอาตะกร้านะคะ วาง แขวนให้กับใบบุญที่หน้าต่างนะคะ เนี่ยค่ะ พอสุกทดสอบละ <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งคอนโดนะคะ จากผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งนะคะ ส่งมานะคะ เดี๋ยวแม่เกียงจะประกอบให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่จะประกอบให้ลูกแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะลูก อันล่าสุดประกอบเสร็จแล้วนะคะ ยากมากๆเลยนะคะ ยากมากๆเลยต้องใช้แบบ สติมากๆเลยนะคะ ใช้สติและความใจเย็นนะคะ ใช้สติแล้วก็ใจเย็นๆ ค่อยๆทำนะคะ ลองผิดลองถูกนะคะ อันนี้ตอนแรกก็ทำผิดนะคะ ทำผิดแต่ก็รื้อใหม่นะคะ รื้อใหม่ รื้อใหม่แล้วก็มาลองทำใหม่นะคะ ลองทำใหม่อีกรอบหนึ่งสำเร็จนะคะ นะคะ มันยากสำหรับแม่เกียงนะคะ เพราะว่า มันเราไม่เคยทำแบบนี้นะคะ ทำยากแค่ไหนดูเอานะคะ จนลูกๆหลับนะคะ ลูกๆนอน นอนรอคอนโดแมวจนหลับนะคะ ดูนะคะ หลับหมดเลยนะคะ ดูนะคะ มีข้อกล้องเพิ่งตื่น หลับหมดเลยนะคะ รอคอนโดแมวจากแม่ แม่ประกอบจนสำเร็จนะคะ ทำได้จนสำเร็จนะคะ สามอันเลยนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ทั้งสองท่านนะคะ ที่เมตตา ส่งคอนโดแมวมาให้แม่เกียงนะคะ ให้กับลูกๆของแม่เกียงนะคะ แม่เกียงก็ประกอบเสร็จแล้วค่ะ ดูนะคะ กว่าจะเสร็จนะคะ ลูกๆหลับรอจนหลับเลยนะคะ น่าสงสารมากๆเลย พูดแต่ว่าต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้นะคะต้องให้เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วคอนโดแมวของลูกนะคะ ผู้ใหญ่ท่านเมตตาส่งมาให้นะคะแม่เกียงก็ต้องประกอบให้ท่านได้เห็นให้เด็กๆได้ใช้กันนะนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกยุ่งๆนะคะงานค่อนข้างจะยุ่งๆแม่เกียงเพิ่งจะได้ประกอบอะนะคะ เสร็จแล้วในที่สุดก็ไม่เกินความสามารถนะคะ ไม่เกินความสามารถของแม่เกียงเอง <laughs> สวยงามมากเลยนะคะ ประสุกก็หลับ น้ำข้าวตื่นแล้วเหรอลูกน้ำข้าวตื่นแล้วเหรอ นกน้อยรอจนหลับเข้าใหม่ไปโน่นแล้วนะคะ นอนกัน สวยงามมากเลยนะคะกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่จะไปไว้ให้ใบบุญนะคะในห้องนะคะอันนี้นะคะ ที่แม่เลือกอันนี้ให้กับใบบุญนั่งชมวิวนะคะเนี่ย นั่งชมวิวนะคะ ที่แม่เลือกอันนี้ก็เพราะว่า ตรงนี้ค่ะ ข้าวใหม่เขาเข้ามานอนอยู่ในนี้ได้นะคะคือได้ได้ทั้งสองคนเลยนะคะข้าวใหม่ก็ชอบอยู่ในอุโมงค์แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะถ้าแม่ข้าวใหม่ก็ข้าวสวยนะคะเข้ามาอยู่ในอุโมงค์นี้เนี่ยค่ะเหตุผลที่แม่เลือกอันนี้ก็เพราะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวข้าวใหม่แล้วก็สวยเขาจะเข้าไปอยู่ในอุโมงค์นี้นะคะส่วนใบบุญก็จะนั่งชมวิวอยู่ด้านบนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ตะกร้าแม่ก็จะเอาออกไปนะคะ เอฟ ซี หลายท่านก็เป็นห่วงเรื่องตะขอนะคะตะขอจะเกี่ยวโดน โดนใบบุญนะคะ เนี่ยค่ะตะขอเนี้ยนะคะตะกร้าแม่ก็ออกพังแล้วด้วยค่ะพังแล้วหักแล้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวใบบุญก็นั่งชมวิวสบายใจเลยใบบุญด้วยแล้วก็เข้ากล้องด้วยนะคะหลาย เขาสลับกันมาดูนะคะสลับกันมานั่งนะคะ ส่วนอันนี้แม่มาไว้ตรงนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก็ค่อยจัดดูอีกทีนะว่าจะยังไงนะคะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะให้เด็กนั่งตรงหน้าต่างนะคะจะได้มองเห็น ข้างนอกนะคะมองเห็นข้างนอกอันนี้ ก็วางไว้หน้าต่างอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อลูกๆจะได้ชมวิวกันนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตานะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ